สวัสดีครับทุกๆคนทุกๆท่านที่กำลังชมช่องของ joe channel แล้วก็ อ้ายโจ แฟนเพจรวมไปถึง joe channel TikTok นะครับสำหรับมื้อนี้ครับผมจะพาทุกคนมาชิมร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านเดียวร้านแรกในตัวบ้านโจเองครับผมก็คือบ้านถาวรนะครับนี่วันนี้เรามีชามแล้วก็มีพริกมาเองนะครับวันนี้เขาจะมีแบบเด็ดๆมานำเสนอท่านผู้ชมเบิ่งเลยสายแซ่บนี่ต้องอย่าผ่านเลยสำหรับคลิปนี้นะครับโอเค บอจันเสียเวลาเดี๋ยวเราไปสั่งแม่ค้าเป็นก้อนมาเป็นเทศ เมนูแซ่บๆให้ joe channel กินจะเป็นยังไงนะครับผมเนี่ยมารอเสิร์ฟรอแซ่บลงกันเลยครับ นี่ เป็นร้านใน ตัวหมู่บ้านผมเลยครับเราเพิ่นเฮ็ดคาเฟ่นี่เฮ็ดมาโดนแล้วครับแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือนี่เพิ่งเปิดใหม่นะทุกๆคน ถ้าใครอยู่แถวนี้ก็แวะมาชิมได้นะครับ การจัดร้านคิกุน่ารักสวยครับผมนี่ น้ำดื่มนะครับฟรีนะครับตักเองครับแล้วก็จะมีผัก ไม่ให้พร้อมไม่มี เนี่ย แล้วก็จะมีแคบหมู นี่บรรยากาศในร้านนะครับทุกคนก็จะมีเครื่องดื่มให้ครบทุกอย่างครับ กาแฟอะไรมีครบครับ น้ำ ฟัน มาแล้วทุกๆคนเมนูของเรานะครับ ขอบคุณนะครับปาดปฏิโทษทีนี่ คืออลังการแท้ เครื่องแน่นๆนะผมสั่งพิเศษครับ เป็นเมนูพิเศษครับเดี๋ยวมาปรุงกันเลยครับมาครับผมทุกคนตอนนี้กะ เครื่องปรุงเขาไม่ต้องปรุงเลยเลยครับเพราะว่าทางร้านเพิ่นปรุงให้สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับผมลองชิมปรุงเพิ่นว่าต้องชิมก่อนปรุงนะครับตอนนี้ก็โอเคสามารถกินได้เลยไม่ต้องปรุงครับแซ่บเผ็ดจี๊ดจ๊าดเลย โอเคมาเดี๋ยวมาคลุกเคล้ามากินน้ำกันเลย ผมสั่งเป็น2เส้นนะครับเป็นเส้นเล็กนี่ทุกคนเส้นน้อยๆเส้นเล็ก นี่เส้นเล็กแล้วก็มีหมี่เหลืองครับผม ต้องสั่งพิเศษนะครับว่าปกติทางร้านเพิ่นก็สิบ่มีแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือจัดเตรียมซ้ำมาเอง ลุยได้เลย แล้วก็เรามีทีเด็ดด้วยนะครับเดี๋ยวผมจิ้มมาเบลอให้ดูนะครับเบิร์นพริกเบิร์นพริก โอ้ อย่างเยอะทุกคน พิเศษมากๆ200นะครับ หมดนี่ บาย งานแตกเลยถ้าได้กินอยู่มาครับมาจะแซมกันทุกคน
มันคือว่าไปเที่ยวอยู่เขาออกไปได้อีกกูแลเลย คิดบอก วางกลับบ้านขับรถเสียงอยู่ประมาณกิโลนึง
ครับหมูก็มีครับ อันนี้บ่แน่ใจถุงจะบาทบ่ได้ถามเพิ่น
กูลืมไปครับ เดี๋ยวก็มาเอาเลย ถ้ากูไปอยู่กับกูกูไม่ได้กูไปกูกลับกูใจกูกลับบ้านเองได้เลย กูเราจะ
อืม
คุยคนเดียวกูก็อยู่ไหนนะเพราะกูหลับกูไม่หูเรื่องไง
เหลืองเส้นนุ่มมาก
กูกินแบบ เออ เออก็อะไรนะ แต่แบบยังกูไม่กูไม่ได้กินโดนหรอกกูกินแค่ฝาเดียวแล้วกูเมานะ เรากินคือแท้กูบ่กินจ้ากหน่อยเลย เออมากูกินแต่น้ำโค้กที่ว่าที่มึงว่าคือเบิดเลยแต่กูเทน้ำโค้กกินอย่างเดียว
แกแค่จะอูทางไป
เออเขาไม่ได้กิน กินแค่ฝาเดียวแล้วกูเมา
เอาของยายแต๋วเสร็จไปลูก
น้ำพริกเตรียมมาเองครับ เบิร์นพริก เบิร์นเป็นแห้ง เป็นเบิร์นเป็นแห้งหรือเปล่า ว้าว นะ ผม เบิร์นเมื่อจะของเลยเนี่ย ใหม่เลยทุกคนอ่อน นี่ครับ หอมมาก ขอจัดคำโอ้แล้วกัน โอ้ เนื้อเปื่อยครับ มากความเนื้อ ผมบอกเลยนะร้านนี้ใช้ทิชชู่เปลืองมากครับ แซ่บไปเลย เห็นแต่ละตัวกินในทิชชู่กองถ่วมเลย
กูบ่ใส่พริกกูยังเผ็ดเลยค่ะ มันใส่แค่แบบ น้ำตาลกับน้ำปลาสองอย่าง
ขนาดไม่ได้ใส่พริกป่นเพิ่มนะครับ
บ่ได้ใส่หยังเลย
แซ่บอีเลย
นะ มึงก็กูเผ็ดไอ้เหี้ย
กินไปหายไปที่นี่ เบิร์นมาไปกินยังไงกัน เม็ดหนึ่งหูสั้นสองรองเม็ดสองหูสั้นจะรีเม็ดสามเม็ดสี่น้ำตาไหลสิบสิบ
บ่แบบ คนละร้อยกว่าคนอัพถึงทุกคน มันเหี้ยอะไรกูเลยเขาเปิดมาทำพอเดือน ก็คือดีที่เขาบอกเขาสิจัดฟันให้ จ่ายให้ทุกอย่าง มึงก็เบิ่งเขาก่อนเด้อว่าเขาเป็นอิหยังแหน่อิหยังอีก เออ ลูกหลายคนของเขาใหญ่แล้วอายุ18 19แล้วมึงจะขอทายหัวกู ทีละนาที15
เผ็ดมากทุกคน
กินก๋วยเตี๋ยวย่าง
แต่ว่าเนื้อเปื่อยนี่แซ่บสุดๆเลยครับเนื้อเปื่อยอร่อยมากละมุนลิ้นมากเลย
บ่ต้องมากเลย ว่า
ครับจับหวาน
แต่ ฮะ
อิ่ม จัดชุดใหญ่เลย เดินฮอเลยนะ ฮอไปกินบ้าน โอเคนะครับจังไรก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่อง joe channel แล้วก็อ้ายโจแฟนเพจรวมมาถึง joe channel TikTok นะครับผมก็ขอบคุณกำลังใจดีๆครับผม สำหรับเมนูวันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบแซ่บๆเลยก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับร้านเปิดใหม่ในบ้านถาวรนะทุกคนนะถ้า ผู้ใดสามารถผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเข้ามาชิมได้ครับผมเนาะพิกัดก็อยู่บ้านถาวรนี่แหละโอเค ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเป็นเมนูอย่างอีกติดตามรับชมครับขอบคุณครับ อิ่มพร้อม